พี่ยุทธจะเอาเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ไปแจกให้กับน้องๆที่อยู่ตามละแวกหมู่บ้านใกล้พี่ยุทธนะครับผมนะ เจอกันหน้าโรงเรียนเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ เดี๋ยว ใครจะเอาเยลลี่ก็เอาเยลลี่นะ เอาเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย ใครได้เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์จะให้สติ๊กเกอร์คนละแผ่นใครได้เยลลี่ตามพี่ยุทธมา
เยลลี่ยุทธ อยากกิน
โคตรสวยนะครับ อะไรโอเค สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นะครับผมนะพี่ยุทธจะเอาเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ไปแจกให้กับน้องๆที่อยู่ตามละแวกหมู่บ้านใกล้พี่ยุทธนะครับผมนะบางคนอาจจะชอบขนมแบบอื่นก็ได้นะให้เลือกได้คนละหนึ่งอย่างใครเจอพี่ยุทธร้องเพลงเยลลี่ได้ให้ขนมแต่ถ้าใครร้องเพลงไม่ได้นะไม่ให้นะโอเคนะ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน
มีนาปิดประตูเร็วทำอะไรมีนาปิดบ้านเหรอ
ใช่
ปิดได้ไหม
ได้
ปิดให้ได้ถ้าปิดไม่ได้เพื่อนไม่ได้กินขนมนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยไม่ได้ช้าเพราะใครนะอ่ะเดี๋ยวจัดการให้ เฮ้ยปิดได้แล้วเหรอโอเคนึกว่าจะปิดบ้านไม่ได้งั้นเลยเราก็ไปลุยกันเลยครับผม เจอกันหน้าโรงเรียนเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ เฮ้ย
อะไรนั่นว่าแล้วไงว่ามันจะตกบอกแล้ว
ว่าแล้ว เพราะว่าอย่าขี่เร็วเนี่ยเฮ้ยทำไมเนี่ยลงก่อนเมียลงก่อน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  อะไรหล่นอะไรหล่น
เยลลี่มาสุรินทร์
โอ้ยเนาะอันอื่นเขาไม่หล่นแต่เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์หล่นนะครับเอาใส่ใต้เบาะรถดีกว่าทั้งนั้นนะ
เชื่อยังทีนี้เชื่อยัง
โหนี่ไงเห็นไหมเต็มข้างหลังก็มีประมาณอีกประมาณ20ห่อนะครับผมนะเฮ้ยลืมเอาเสื้อมาพี่ปูเสื้ออยู่ไหนอะ
พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
โอ้โหว่าจะเอาเสื้อไปห้อยที่หน้าโรงเรียนนะเฮ้ยแต่ว่าเราต้องอย่าขี่เร็วนะทุกคนนะเพราะว่าเราติดสกอตเทปมันแบบมันจะร่วงง่ายนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้พี่ยุทธก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหันฮีตามที่น้องๆบอกนะเดี๋ยวก่อนนะมีคนบอกว่าให้พี่ยุทธมาที่หน้าโรงเรียนนี้นะครับผมนะเฮ้ยแต่ว่าน้องๆไม่มีใครอยู่เว้ย
เออ
เฮ้ยเนี่ยโรงเรียนไม่มีใครอยู่เลยนะเนี่ยพอพี่ยุทธมาก็ไม่มีใครอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะเนี่ยเตรียมขนมมาตั้งเยอะแต่ว่าไม่มีคนอยู่นะอดกินนะครับผมนะเฮ้ย เสียใจว่ะพี่ปู
เสียใจเสียใจ
ไม่มีใครอยู่อ่ะอุตส่าห์มาถึงหน้าโรงเรียนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย FC อยู่เฮ้ย
มาแล้วนั่นไงเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไงเขามานี่ไงเรามาจากไหนอ่ะ
มา
อ๋อที่เคยไปบ้านพี่ยุทธนี่แล้วบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ในหมู่บ้าน
เอาดีๆโอเคมานี่มามานี่มา มีกี่คนมีกี่คน 3-4 คนโอ้โห มีเพื่อนอีกไหมเพื่อนเรามีอีกไหม
ไม่
ไม่มีใช่ไหมโอเค
หนูรอพี่อยู่ตั้งนาน
ใช่ไหมรอหลายวันใช่ไหมเดี๋ยวพี่ให้ขนมมาเร็วๆอันไหนก็ได้นะโอเคนะอ่ะหยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลยพี่ให้เลย
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
หยิบเลยครับหยิบเลยเอาให้เลยเอาเร็วๆนี่นะครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับไปไหนครับ ไปไหน
มานี่มาเอา
เอาขนมมาพี่แจกขนมมาเร็วๆเนี่ย
พี่ปูจะได้เจ็บ
คนละห่อหยิบเลยคนละห่อ
เอาอันไหนก็ได้
เอาไหนก็ได้หยิบเลยคนละห่อ
เอามา
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย แต่ละคนละห่อคนละห่อนะห้ามเกินนะห้ามเกินนะเอาหยิบคนละห่อครับผม นี่ของแท้หยิบได้ยังคนเนี้ยเอ้ย โอเคนะขอบคุณมากครับผมนี่ ตามที่น้องๆบอกนี่
เนี่ย
เอาไหม
เอาให้น้องเร็ว
เอาทำไมน้องไม่เอา เอาหยิบให้น้องด้วยห่อหนึ่ง ให้น้องด้วยห่อหนึ่งครับ มาไหนกันนะเตะบอลเหรอ อ๋อ
พี่จะไปไหน
โอเคเจอกันไปตามเรื่อยๆอ่ะตามทางอ่ะเอามาหยิบเยลลี่เอามาเปลี่ยนเอาเยลลี่เอามาเปลี่ยนเอาเยลลี่แล้วเดี๋ยวนะเอาเยลลี่หรือเอาขนมอันนี้
เอาเยลลี่
เอาเฮ้ย น้องเอาเยลลี่นะน้องบอกว่าไม่เอาขนมอันนี้ เอาเยลลี่ชุดคุณสุรินทร์ นี่เยลลี่นะให้น้องด้วยนะอาหารมองกล้องด้วยนี่
เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับไป เดี๋ยวเจอกัน มาพี่ปูเฮ้ยไม่ได้เอาให้น้องเลยเอาให้น้องเลยสองอัน
ไป ไปพี่นะไปบ๊ายบายค่ะ
เจอกันที่โรงเรียนต่อไป
มาอีกนะพี่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็น้ำมันจะหมดแล้วนะครับพี่ยุทธขี่มา <laughs> ไม่กี่โลน้ำมันกระพริบแล้วเดี๋ยวต้องหาปั๊มน้ำมันก่อนนะไม่งั้นจะไปไม่ถึงโรงเรียนนะครับน่าจะได้เข็นนะครับทุกคนนะโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้น้องๆวิ่งใส่กันเต็มเลยนะครับผมนะไปหาปั๊มก่อนครับ นี่ไงปั๊มเจอแล้วเจอปั๊มแล้ว ลงก่อนเมียลงก่อน บอก
เติมน้ำมันอยู่ตอนนี้ ลุงยุทธไปโรงเรียนน้องมีนาดีกว่า
เฮ้ยพี่ปู
เออไปสิพี่ยุทธ
ไปโรงเรียนน้องมีนาเขาบอกว่ามีคนเยอะใช่ไหมมีนา
ใช่จ้ะ
เออ
ตอนเย็นมีคนไปเล่นที่สนามตะกร้อไหม
มีจ้ะ
เฮ้ยงั้นเราไปโรงเรียนที่น้องมีนาเรียนกันนะครับโรงเรียนดอนแรดชื่อเรียนอะไรนะ
ดอลเลตวิทยา
เฮ้ยสุดยอดอ้าวลุยต่อ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนน้องมีนา เฮ้ยถึงก็ไม่ใครมาวะเนี่ยไปไหนวะเนี่ย ไปไหน
มาซ้อมบอล
เฮ้ยมาซ้อมบอลเจอพี่ยุทธเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมา
โอ้ยมาเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
เอามาแล้ว เดี๋ยว ใครครับใครกำลังใครกำลัง พี่ยุทธบอกว่าจะเอาขนมมาแจกน้องๆเมื่อกี้ใช่ไหมแต่พี่เห็นคนเยอะแล้วพี่กลับก่อนดีกว่าวะ
ครับครับ
ขนมพี่น่าจะไม่พอว่ะ
ดูพี่มาเต็มเลยตัวเอง
เฮ้ย
อย่าบอก
เดี๋ยวก่อนเอาขนมใช่ไหมเรามีขนมมาให้น้องๆนะครับทุกคนแต่ว่าเฮ้ย เรามีขนมมาประมาณสักไม่เกิน100นะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ยุทธต้องไปซื้อใหม่ที่เซเว่นนะครับดูทรงแล้วน่าจะไม่พอนะครับวันนี้นะ
น่าจะไม่พอนะพี่ยุทธ
ในนี้มันจะมีขนมด้วยมีเยลลี่ด้วยใครจะเอาขนมก็เอาขนม ใครจะเอาเยลลี่ก็เอาเยลลี่นะ เดี๋ยวพี่ยุทธจะวางไว้นะ
ใครที่ได้เยลลี่จะได้สติกเกอร์แต่ถ้าใครไม่ได้เยลลี่ก็ไม่ได้สติกเกอร์
เดี๋ยวเอาเลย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 หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย คนละห่อคนละห่อ โอ้ เอาคนละห่อคนละห่อ คนละห่อคนละห่อคนละห่อ ใครหยิบเกินใครหยิบเกิน ใครหยิบเกินเอาคนละห่อ ใครยังไม่ได้คนละห่อให้ได้ทุกคนใครได้เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์จะให้สติ๊กเกอร์คนละแผ่น
เออ
ใครได้เยลลี่ตามพี่ยุทธมา
เยลลี่ยุทธ อยากกิน
โอเค นี่แพ้โคตรสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรโอเค
มีแต่ผู้ชายได้ผู้หญิงไม่ได้เลยเหรอสักคน
แต่ให้สติ๊กเกอร์น้องคนละแผ่นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคนที่ได้เยลลี่นะเอาเยลลี่มา
ต่อแถว
อันนี้เอานี้ ครับผม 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 ไปครับ
ขอบคุณครับพี่ยุทธ
ครับ ไปครับ เฮ้ยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปทุกคนแค่นี้ก็จบสถานการณ์นะครับผมนะโอ้โห เฮ้ยขับรถดีๆน้องขับรถดีครับผมขับรถดีครับเจอกันใหม่นะ ได้ยังน้องได้ยังอ่ะ ได้แล้ว ให้น้อง เจอกันใหม่น้องเดี๋ยวพี่มาใหม่นะ เจอกัน
เจอหน้าบ้านก็ได้
ไปทุกคนครับนี่ก็คือที่เราไปแจกขนมมานะครับเหลือแค่เศษของเทปใสนะครับเพราะว่าน้องๆแกะขนมไปจนหมดแล้วครับทุกคนครับน้องๆอ่ะไม่อยากได้ขนมตัวอื่นไว้ทุกคนพี่ปูแต่เขาอยากได้คือเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์เฮ้ย
ใช่ เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
หรือว่ารอบหน้าเราเปลี่ยนเป็นเยลลี่ทั้งหมดไหมพี่ปู
ใช่
รอบหน้าพี่ยุทธจะไม่เอาขนมยี่ห้ออื่นนะจะเอาแค่เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์แปะใส่หน้ารถคันนี้ยังไงแล้วฝากใครอยากให้พี่ยุทธไปหน้าโรงเรียนไหนนะครับพิมพ์ชื่อโรงเรียนไว้แล้วก็กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าพี่ยุทธจะไปโรงเรียนไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยครับ